เราจะมาดูวิธีการตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเขย่าค่ะ อันนี้ก็คือวิปปิ้งครีมที่เราแช่เย็นๆนะคะ เย็นจัดๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะนำมาตีแล้วนะคะ ก่อนจะนำมาตีให้ขึ้นฟูนะคะ เราต้องเขย่านะคะ ต้องเขย่าขวดก่อนนะเห็นไหมคะ แล้วจากนั้นค่ะ เราก็จะเปิดจุกนะคะ แล้วก็เทใส่โถตีค่ะ ค่ะ เราก็จะนำวิปปิ้งครีมนะคะ เข้าเครื่องตีค่ะ ตีด้วยความเร็วปานกลางนะคะ ก็สังเกตนะคะว่าวิปปิ้งครีมของเราขึ้นมาเป็นริ้วตะกร้อนะคะ สังเกตตรงริ้วตะกร้อค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาเริ่มขึ้นฟูขึ้นมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้นะคะ เราจะต้องตีให้เขาฟูมากกว่านี้ แล้วก็แข็งตัวมากกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ป ขึ้นมาค่ะ เขาก็จะขึ้นมามากกว่าเดิมนะคะ รอยตะกร้อเริ่มชัดขึ้น แล้วก็หนืดขึ้นนะคะ หนืดขึ้น แต่เรายังคงตีต่อไปนะคะ เพื่อจะให้ วิปปิ้งครีมแข็งมากกว่านี้นะคะ เวลาที่เรานำไปแต่งเค้กเขาจะได้อยู่ตัวได้ดีนะคะ เขาก็จะเริ่มรวมตัวเข้ามาที่หัวตะกร้อนะคะ ก็จะเริ่มแข็งตัวขึ้นมา อีกสเต็ปหนึ่งนะคะ ตรงนี้เขาจะมารวมตัวกันที่หัวตะกร้อนะคะ เราก็เริ่ม ฉีกกระจายออกรอบๆโถตีของเรานะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ คือจะ ได้แล้วนะคะ คือได้แล้วนะ เขาจะฉีกออกมากระจายออกมาจากหัวตะกร้อนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะปิดเครื่องนะคะ ครูก็จะตีให้ความเร็วเบานะคะ ความเร็วต่ำนิดนึงเพื่อเราจะไล่พงอากาศออกนะคะ เพื่อให้วิปปิ้งครีมของเราเนียนขึ้นนั่นเองนะคะ เมื่อเริ่มรู้สึกว่าเขาดูเนียนขึ้นนะคะ เราก็จะปิดเครื่องได้เลยค่ะ ก็ความหนืดประมาณนี้นะคะ เราก็ จะนำไปแต่งหน้าเค้กได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือสามารถนำไปแต่งหน้าเค้กได้เลยนะคะ